Jeg drager ikke i, imellem flere forskellige sager, og det bedste eksempel, jeg lige kan komme i tanke om nu, det er i relation til Amagermanden, som nu er nævnt for
Kør til højre ved frakørsel toogfyrre Hilmar Sølundsvej mod Ringen Vest.
voldtægts.
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ตื่นเต้นเนาะ วันนี้ต้องให้ พ่อและแม่ของลุงมาเป็นเพื่อนนะคะ รู้ค่ะว่าหอยเดินกับปาก แต่นี่มันเป็นโรงพยาบาลใหม่ ที่ เอ่อมันเป็นโรงพยาบาลใหญ่มาก เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าทางไหนและออกทางไหน ก็เลยต้องให้พ่อกับแม่ของลุงมาเป็นเพื่อนค่ะ ตื่นเต้นอยู่นะคะ กลัวด้วย ปรึกษากับลุงนะคะว่าจะให้ใครมาเป็นเพื่อนดี ลุงแกก็เลยโทรหาพ่อกับแม่แกเนาะ เกรงใจไหมก็เกรงใจนะคะ แต่ก็ยังภูมิใจลุงจะบอกว่า เธอก็เหมือนคนในครอบครัว ถ้าเราเป็นอะไรหรือไม่สบาย ถ้าไม่มีใครมาเพื่อน ก็ต้องหาคนหนึ่งคนใดที่เป็นคนแบบรู้ภาษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ย มาเป็นเพื่อน แต่ก่อนลุงก็บอกว่าพ่อแม่ฉันไม่สบาย ฉันก็เคยไปเป็นเพื่อนเขา เพราะว่าคนต่างประเทศนะคะ ถ้า เขาไม่ขอร้องหรืออะไรเงี้ย เราก็ไปด้วยไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีรถโรงพยาบาลมารับเขาเนาะ สำหรับผู้สูงอายุอย่างพ่อกับแม่ของลุงนะคะ เวลาแกเจ็บป่วย จะมีรถโรงพยาบาลมารับ แต่สำหรับเราเราต้องไปกันเองเนาะ เราไม่ถึงขนาดฉุกเฉินนะคะ ต้องมาพากย์เสียงทีหลังนะคะ เพราะว่าในรถของพ่อกับแม่เขาอ่ะ เขาเปิดเพลงเนาะ โมนาก็กลัวเรื่องลิขสิทธิ์ แล้วก็บางครั้งก็มีเสียงพ่อกับแม่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราก็เออ ขอปิดเสียงดีกว่า แล้วเราก็มาพากย์เนาะ ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ ที่จอดรถค่อนข้างหายากนะคะ คนไหนที่จะมาโรงพยาบาลนี้เนาะ โรงพยาบาลนี้ต้องมาเกาะ อ่า ถ้านับได้ก็คือหลังเที่ยงจะ จะมีที่จอดรถอยู่ แต่มาช่วง ก่อนเที่ยงนี่ที่จอดรถจะแน่นมากนะคะ ค่อนข้างจะหายาก ก็บ๊ายบายโรงพยาบาลนะคะ ผลการเอกซเรย์ของวันนี้นะคะ หมอเอกซเรย์ให้โมนาโทรไปถามหมอประจำตัวตอนเย็นได้เลยนะคะ แต่โมนาทำงานเนาะ แล้วโมนาคงจะยุ่ง โมนาก็คงจะโทรไปถามเขาพรุ่งนี้ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ ถามกันทางโทรศัพท์อ่ะ โมนาอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง โมนาจะไปหาหมอประจำตัวของโมนาที่แฮนนิ่งเลยนะคะ เพื่อให้เขาอธิบายว่าผลการเอ็กซเรย์ครั้งนี้เป็นอย่างไรเนาะ ขอขอบคุณ คุณหมอทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อที่เราใส่เปลี่ยน แล้วก็เข้าห้องเอกซเรย์นะคะ เป็นเสื้อของโรงพยาบาลเนาะ เสื้อสีขาว ถอดเสื้อชั้นในออกก็เหลือแต่กางเกงเรายังใส่กางเกงเราปกตินะคะ ก็เดินเข้าห้องเอกซเรย์ไปเลยค่ะ ถ่ายหน้าอกข้างหน้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ยืนตะแคงถ่ายด้านข้างอีกหนึ่งครั้ง ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปป้าโมนา